ที่นี่ก็ยังสวยเหมือนเคยเลยนะ ไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่นิดเดียวจริงๆ นอกจากเธอ แคโรไลน์ ทำไมเธอถึงต้องเสียสละตัวเองเพื่อฉันด้วย เธอควรเป็นคนที่มีอนาคตที่ดีและเป็นคนที่รอดจากเหตุการณ์นั้นมากกว่าฉันด้วยซ้ำไป แต่ก็คิดถึงเรื่องวันๆเก่าๆในตอนที่เธอยังอยู่ด้วยกันจังเลยนะ ทุกอย่างมันดีไปหมด สวยจังเลยนะ วิวตรงนี้เนี่ย ถ้าในอนาคตพวกเราได้แต่งงานกันที่นี่ก็คงจะดีมากแน่ๆ แต่ว่าที่ฝันก่อนหน้าคืออะไรกันแน่ หวังว่าคงไม่ใช่ฝันบอกเหตุหรอกนะ
แน่ หอมจิน หอมจิน เรียกหลายรอบแล้วนะ มัวแต่เหม่ออะไรอยู่น่ะ รีบไปกินข้าวได้แล้วนะ จะสายอยู่แล้วเนี่ยโธ่
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ทำไมวันนี้เธอดูเหม่อเม่อจัง คิดอะไรอยู่หรือเปล่า
ตอนที่เรานอน เราฝันอะไรแปลกๆสักอย่างเกี่ยวกับตัวเองในอนาคตน่ะ ฝันมันแบบว่า ฉันเห็นหลุมศพเธออยู่ตรงหน้าฉัน ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่ามันหมายถึงอะไร แต่ฉันรู้สึกไม่ดีเลย
ไม่เอานะ อย่าไปคิดมากนะ มันก็แค่ฝันเองนะ ฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนสักหน่อย จริงไหม
นั่นสินะ ทำไมฉันต้องเก็บมาคิดมากด้วย ทั้งที่มันเป็นแค่ฝันแท้ๆ งั้นพวกเราไปสถานที่แห่งนี้กันไหม เห็นในหนังสือมันเขียนเอาไว้ว่า สถานที่แห่งนี้จะทำให้สิ่งที่เราต้องการ พวกเราลองไปดูกันไหม
โห สถานที่แห่งนี้จะให้สิ่งที่เราต้องการได้งั้นเหรอ งั้นพวกเราจะรออะไรล่ะ ไปกัน เฮ้ย พวกเราก็เดินทางมาสักพักแล้วนะ ทำไมยังไม่ถึงที่หมายสักที หรือว่าพวกเราจะหลงกันนะ
แต่ว่าฉันดูตามในหนังสือมันก็บอกว่าให้มาทางนี้นะ สงสัยจังว่าทำไมมันยังไม่ถึงสักที
หรือว่าที่นี่จะมีเขตแดนมายา เมื่อใครที่เข้ามาแล้วก็จะไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้อีก เพราะงั้นพวกเราเลยเดินไปไม่ถึงที่หมายสักทีอ่ะ
แล้วหลังจากนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ พวกเราก็เข้ามาแล้วด้วย อย่างนี้พวกเราก็จะออกไปไหนไม่ได้อีกแล้วนะสิ
ใจเย็นๆ ก็ในเมื่อเราถอยหลังไม่ได้ ก็มีแต่จะต้องมุ่งหน้าเข้าไปอย่างเดียวแล้วแหละเดี๋ยวจะมีวิธีที่ทำให้พวกเราออกไปจากที่นี่ได้ อ่ะแย่ละฝนนั้นตกลงมาซะได้ งั้นรีบไปหลบในถ้ำนั้นก่อนก็แล้วกัน โธ่ทำไมฝนจะมาตกตอนนี้ล่ะเนี่ย ตกได้ผิดเวลาผิดจังหวะจริงๆเลย
แต่ว่าทำไมถ้ำนี้มันดูคุ้นๆ ทำไมมันเหมือน เหมือนในหนังสือที่เรากำลังตามหาอยู่เลยนี่ หรือว่าเราใกล้จะเจอเป้าหมายที่เราตามหาแล้ว
ฮะถึงที่แล้วจริงๆอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ งั้นพวกเราก็เข้าไปกันต่อเถอะ
นี่งั้นเหรอ ที่เขาเรียกว่าหินโชคคุ้มครอง ว่าแต่กลไกของหินนี้มันใช้งานยังไงกันแน่นะ
เดี๋ยวเถอะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว อย่าเพิ่งเข้าไปแตะมันนะ เรายังไม่รู้เลยว่ามันทำงานยังไง แล้วในหนังสือมันบอกอะไรเกี่ยวกับการทำงานของมันไว้ด้วยหรือเปล่า
มันเขียนเอาไว้ว่า การที่จะได้สิ่งที่ปรารถนานั้น มีสิ่งที่จะต้องแลกเปลี่ยน นั่นก็คือการสังเวยหนึ่งชีวิต ถึงจะได้สิ่งที่สมหวัง
ก็เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมดีนะ มันคงไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ หรือได้มาฟรีๆสินะ
งั้น ฉันจะเสียสละตัวเอง เพื่อเธอก็แล้วกันนะ ความฝันที่เธออยากจะเป็นคือผู้ใช้เวทอันดับหนึ่งของโลกไม่ใช่หรอ ถ้าเธอได้เป็นแล้วก็ ก็คงจะเป็นผลดีต่อตัวเธอแน่
คิดงั้นจริงๆเหรอ การจะเป็นที่หนึ่งของโลกโดยที่ได้มาจากการสังเวยชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย มันดูไม่แย่ไปหน่อยเหรอ ดูเหมือนตัวร้ายยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก
แต่โอกาสตัวนี้มันมาถึงแล้วนะ ถ้าเธอไม่ขอตอนนี้เธอจะเสียใจภายหลังก็ได้ โอกาสมันอาจจะไม่มีอีกแล้วก็ได้นะ
ฟังนะเจ้าบื้อ ถ้าขอแล้วไปที่หนึ่งของโลกเลยเนี่ย นายคิดว่าคนทั้งโลกจะยกย่องฉันหรือเปล่าล่ะ เป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้จู่ๆก็มาไปที่หนึ่งของโลกเลย ก็ไม่ เพราะงั้นทางที่ดีฉันต่างหากที่ควรจะเสียสละ ให้นายได้ไปเป็นครู อย่างที่นายตั้งใจไว้น่าจะดีที่สุดนะ เพราะว่าถึงฉันจะพยายามจะไปที่หนึ่งของโลก ก็คงจะใช้เวลาอีกชาติหนึ่งเลยมั้งกว่าจะทำได้ มันที่หนึ่งของโลกเชียวนะ
แต่ว่า
แต่ว่าปัญหาเรื่องนักเรียนจะยกย่องหรือเคารพเธอหรือเปล่า เธอก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ฉันมั่นใจในตัวเธอนะว่าเธอจะทำได้ เพราะเธอเป็นคนที่อ่อนโยนกับคนอื่นเสมอ และรับฟังคนอื่นๆอยู่ตลอดเลยด้วย เพราะงั้นเหล่านักเรียนจะต้องชอบเธออย่างแน่นอน
ทำไมเธอถึงเชื่อใจฉันขนาดนั้นกันล่ะ ฉันน่ะเป็นทั้งคนที่ขี้ขลาดและอ่อนแอ แถมยังซุ่มซ่ามอีกต่างหาก จะไปไหวได้ยังไง
ก็เพราะเป็นเธอนั่น
ที่มาเป็นครูได้ก็เพราะเธอเลยนะ ที่ผ่านมาฉันก็พยายามอย่างมากเลยล่ะ ที่จะเป็นอาจารย์ที่ดีของเหล่านักเรียนได้เนี่ย ถ้าในวันนั้นเธอไม่ได้เสียสละตัวเองเพื่อฉัน ฉันคงไม่ทำมันไม่สำเร็จแน่
อาจารย์ มัวทำอะไรอยู่ รีบมาสอนได้แล้วนะ พวกเรารออาจารย์นานแล้วนะคะ
ๆ นี่สินะ ที่เธอหมายถึง ครับ อาจารย์กำลังไปแล้ว ขอบคุณนะ ฉันเชื่อว่าที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้ เธอก็คงยังคอยดูฉันอยู่ข้างๆ ตลอดเสมอแน่ๆเลย จากนี้ไปเธอ ไม่ต้องกังวลแล้วล่ะ สบายใจได้แล้ว เพราะทุกอย่างที่เธอหวังไว้กับฉัน มันได้กลายเป็นจริงแล้วล่ะนะ